สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังรับชม Conquer Game Studio กับเกม Need for Speed World Part 3 วันนี้เราเล่นโหมดทีมกันครับ ทีม S E Cap ใน map Outlast
君が描いた未来の世界はいつかの空に導かれて、どんな夢。
โหมดนี้ต้องใช้ความร่วมมืออย่างสูงมากเลยครับ เพราะโหมดนี้เราจะถูกไล่ล่าโดยฝูงตำรวจครับ เราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงตำรวจพวกนี้ให้ได้ โดยมีผู้ ชนะแค่3คนเท่านั้น เอ้ย ได้หมดแหละครับ แต่ว่ามี3อันดับ โหมดนี้มันไม่ได้แข่งขันกันเอง มันเอาชีวิตรอดกันครับ และน้องมันต้องช่วยกัน ถึงแม้มันจะเป็นคู่แข่งกันอยู่ดี skill มันก็เปลี่ยนให้ครับ มันจะเป็น skill จากสีฟ้าเป็นสีส้มใช่ไหมถ้าคุณสังเกตเห็นนะ มันจะมีแบบช่วยกันเอง เช่น แรงอะไรนะเพิ่มความทนทานของรถเพื่อพุ่งชนรถตำรวจที่มันขวางอยู่ ให้ทะลุไปออกไปได้ แล้วก็ สมมุติเรารถเราโดนเจาะยางมันจะรักษาให้ แล้วก็ รถเร่งความเร็วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันสามารถช่วยกันเองได้ มันสามารถช่วยกันได้ครับ ในการกด item มันจะรักษาทั้งหมดเลยครับ หรือไม่ก็รักษาเฉพาะเพื่อน ถ้าเราถูกจับได้เป็นยังไงนั่นเหรอ จับได้ที่เพื่อนยังอยู่แล้วก็เกิดได้เสมอทุกเมื่อครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนยังอยู่ได้นานมาก แล้วก็มีโอกาสได้เกิดเร็วครับ ได้โอกาสได้เกิดสูง ไม่รู้ผมจะไม่ได้ว่าผมจะไม่ได้ว่ามันจะให้กี่วิในการเวลาในการเกิด ถ้าเพื่อนเราถูกจับด้วยทั้งหมด เกมจบครับ game over ก็ไม่มีใครยืนหยัดแล้วอ่ะ แพ้จบหมด ไม่จำเป็นว่าเป็นคนที่นำครับ ทุกคนนะครับ บอกแล้วเกมนี้ไม่ต้องใช้ความร่วมมือ ด่านนี้ผมชอบตรงที่มีทีมนี่แหละครับความสามัคคีแต่ว่าผมลำบากตอนที่มาขับรถนี่แหละเพราะมีสิ่งกีดขวางมาพุ่งชนเข้าหาผมตลอด ทำให้ผมดิฟอะไร คาดเดา แรงของรถไม่ถูกเลย ว่าควรจะเบายังไงเนี่ยเบารถยังไง ผมคิดได้ตอนนี้คือผมไม่ควรจะหยุด ควรจะเดินไปต่อ ถ้าเราหยุดเราก็ถูกจับอ่ะ เกมนี้ด่านนี้ทำให้ผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว มีแต่ต้องลุยอย่างเดียวอ่ะ
When he's pinned, take him out.
อ๋อผมลืมบอกไป ไม่ได้เกิดทุกเมื่อครับมันมีจำกัดแค่3ครั้ง3ครั้งผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะ1ต่อ1คนเปล่าหรือว่าทั้งหมด ถ้าเราตายไปเกิน3ครั้งไม่ได้ครับก็คือจบเลยครับ
Dispatch, I got a major MVA between suspect and a civilian vehicle. Let's get EMS out here, code 3. The roadblock didn't stop. Let's get another one set up now. Get back on him, get back on him. He made it through.
ไม่อยากใช้ skill เลยแต่เราต้องเป็นต้องใช้อ่ะ ผมไม่อยากเสียหายหนักแล้วอ่ะ ตอนนี้รถผมโทรมผมต้องเสียค่าซ่อมตั้ง 5,000 โอ้โหไม่อยากผมจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์แต่งรถครับ
He smashed through the block.
Could you please update your situation? We need an update here.
Maintaining visual contact, still going. The roadblock didn't stop. Let's get another one set up now.
คนดูตรงหลอดสีแดงนะครับถ้ามัน สุดเมื่อไหร่นะจบเลยถูกจับ ถ้ามันเป็นหลอดสีฟ้าปลอดภัยครับ รอเดี๋ยวสิเพื่อนจะรีบไปไหน โอ้โหแม่งเข้าเส้นชัยคนเดียวแล้ว อ๋อมันไม่ได้เป็นที่1ที่2ที่3นี่หว่ามันเข้า อีกคนก็ได้ ต้องรีบแล้ว สายเกินไปแล้วครับแต่ช่างเถอะผมก็ได้
Drivers in custody.
เงินพอสมควร
Repeat, drivers in custody. Rolling EMS to your 20 right now.
อันนี้คือ achievement ครับ ถ้าเราปลดล็อกได้เราจะมี รางวัลนะครับ ทีนี้เรามาแต่งรถกันต่อเลยครับ ไหนดูที่มันมีอะไรมั่ง แต่งอะไรได้บ้างไหมวะ เอาล้อก่อนแล้วกัน ส่วนอื่นมันแพงเกินอ่ะ เอาอันที่ซื้อได้ก็ซื้อไปก่อนนะครับ ส่วนอันแพงไว้ที่หลัง วันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ Conquer Game มีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ถ้าคุณเปิด Facebook แล้วพิมพ์ Conquer Game Studio เข้าไปเลย คราวนี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามผมได้ที่ Conquer Game Studio ขอบคุณครับ
Conquer Game Studio.